พาบุก FACTORY Coffee ร้านกาแฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากนักท่องเที่ยว เพราะว่าเขามีกาแฟอร่อยแล้วเมนูสร้างสรรค์เยอะแยะ นี่ยังไม่รวมไปถึงขนมที่หน้าตาน่ากินแบบนี้ด้วย ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงยอมไปต่อคิวกันตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดคราวที่แล้วพ่ายแพ้ไปจากสาขาพญาไทครั้งนี้ขอกลับมาลองใหม่อีกครั้งหนึ่งให้มันรู้กันไปเลยว่ากาแฟของเขาอ่ะมันเด็ดมากแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปเลย go go
Channel, oh yeah, yeah.
ก่อนหน้านี้เราเคยพยายามไปต่อคิวที่ FACTORY Coffee สาขาพญาไทนะครับ ซึ่งสู้ไม่ไหวจริงๆ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ทาง FACTORY Coffee เนี่ยเขาเปิดสาขาใหม่เรียบร้อยแล้วไปเมื่อช่วงเดือน หก ที่ผ่านมานี่เอง อยู่ที่วันคูอเวนิวแถวประดิษฐ์มนูธรรม ซึ่งสาขานี้ถือเป็นสาขา headquarter ของเขาด้วยนะครับ พื้นที่ของร้านกว้างขวางขึ้นมากๆเลยนะครับ ตกแต่งสไตล์ loft รองรับลูกค้าได้เยอะขึ้น การเดินทางอาจจะไม่สะดวกเท่าสาขาพญาไทนะครับ อาจจะต้องขับรถมา แต่ว่าพื้นที่จอดรถเนี่ยกว้างมากๆ และแน่นอนนะครับพื้นที่ของเขากว้างขวางขนาดนี้ก็เลยจะมีส่วนของโรงคั่วเนี่ยอยู่บริเวณด้านหลัง ซึ่งเขาจะติดเป็นกระจกใสบานใหญ่ให้เราเห็นการทำงานของพี่ๆ roaster กันด้วยสำหรับสาขานี้นะครับถึงแม้จะไม่ได้อยู่ใจกลางเมือง แต่ก็มีลูกค้าแน่นมากๆ แต่จังหวะที่ลงคลิปนี้ครับน่าจะเป็นช่วงปลายปีแล้ว ซึ่งคิดว่าข้อมูลน่าจะอัปเดตใน Weibo เรียบร้อยแล้ว นักท่องเที่ยวน่าจะมากันตุ้มๆแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะมาที่เนี่ยเยอะมากๆเลยก็คือตัว Creative Coffee ที่เป็น signature ของทางเขาเลย เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาที่ร้านนี้นะครับแนะนำให้ชวนเพื่อนมากันหลาย ๆ คนจะได้สั่งกันหลาย ๆ เมนูมาแบ่งกันชิม มาถึงที่นี่แล้วจะมาสั่งแค่ไอซ์อเมริกาโน่ก็คงจะยังไงอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเลือกหนึ่งในเมนู signature เขามาชิมกันดีกว่า แล้วเมนูขนมของเขาก็น่ากินหลายตัวมาก ๆ เลย เสียดายที่ไม่ได้ชิม เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเช้าก่อนแวะเข้ามาที่ร้านนี้เองระหว่างที่รอกาแฟของเราเดี๋ยวขอพาทุกคนไปเดินทัวร์ในร้านกันดีกว่านะครับสำหรับเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของที่นี่นะครับเขาจะยกไปเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะนะ ถามว่าทำไม เพราะว่าเมนูกาแฟของเขาเนี่ยมีวิธีการเสิร์ฟที่ค่อนข้างพิเศษมากๆ เรานั่งอยู่ที่โต๊ะเตรียมกล้องไว้ให้ดีๆกันแล้วกันนะครับ จะได้มีช็อตสวยๆไปลง story ถัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของ cold brew นะครับ มีให้เลือกหลายตัวเลย มีโปรโมชั่นซื้อ ห้า ขวดแถมฟรี หนึ่ง ขวดด้วย ลองมาอ่านรายละเอียดกันดูได้นะครับ แต่ละขวดก็จะราคาแตกต่างกันไปนะ ชิมแล้วถูกใจเมล็ดตัวไหนสามารถมาเลือกซื้อกลับไปดื่มกันต่อที่บ้านได้เลย หรือใครจะเป็นสายกาแฟนมเขาก็มีให้บริการเหมือนกัน แล้วมาถึงโรงคั่วขนาดนี้นะครับ จะไม่มีตัวเมล็ดกาแฟขายก็กระไรอยู่เนอะ อันนี้เขาก็จะมีให้เลือกหลายตัวมากๆนะครับ หลาย rate ราคาเลย บนซองก็จะมีการแปะรายละเอียดไว้ว่า character ของแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ เลือกซื้อตามที่เราชอบได้เลย มีให้เลือกหลาย rate ราคานะครับ ป้ายราคาจะวางอยู่ใกล้ๆ หรือใครอยากจะลอง test กลิ่นนะครับ เขาจะวางเจ้าตัวนี้ไว้ให้นี่บีบที่ลูกบอลตรงนี้นะครับ กลิ่นก็จะออกมา เมล็ดกาแฟมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายเฉพาะเมล็ดกาแฟนะที่นี่เนี่ย ตัวใบชาหรืออะไรแบบนี้เขาก็มีขายกันด้วยนี่อยู่บริเวณด้านนี้เลยครับ สามารถมาเลือกซื้อกันได้
ไปชิมกาแฟ
อันนี้ก็ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวพวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์ของทางร้าน ใครชอบเนี่ยสามารถซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกกันได้ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ เมนูที่เราสั่งวันนี้มาเสิร์ฟแล้วนะครับ Toxic หนึ่งใน signature เมนูแนะนำของทางร้านนะครับ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท รายละเอียดที่ทางร้านให้มาสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็คือจะเป็น Cold Brew Coffee with Spice and Citrus Sense Aromatic แต่ตัวที่เรียกให้เราสั่งเมนูนี้คืออะไรนั่นแหละครับ ก็คือชื่อของมันเองอยากรู้ว่ามันจะ toxic ยังไงชิมเลย จะค่อนข้างดื่มง่ายนะครับ แล้วก็ รสเนี่ยจะออกหวานเนอะหอมกลิ่นส้ม citrus มากๆ แล้วก็ด้วยความที่เขาใส่ spice เนี่ย ตอนที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย นอกจากความหวานแล้วมันก็จะได้ความเผ็ดขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเมนูนี้ถึงเรียกว่า toxic นะ มันก็คือแบบ มีความซ่อนเผ็ดเหมือนยาพิษเบาๆอะไรอย่างนี้ โคตรเจ๋งเลยทุกคนสำหรับเมนูนี้ ตอนแรกที่เขาบอก spice เนี่ย เรานึกว่ามันเป็นหนึ่งใน taste note ของเมล็ดกาแฟนะครับ แต่ว่าเนี่ยเขา add spice เข้าไปจริงๆทำให้ตอนที่เราดื่มเนี่ย มันจะได้ feel ร้อนคอลงไปด้วย ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยได้ความสนุกเพิ่มมาอีกจากการดื่มเมนูนี้นะครับ ใครมานะ recommend ให้ลองสั่งมาชิมกัน กลับมาแจกพิกัดร้านกาแฟในกรุงเทพกันแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะถูกใจกับ Factory Coffee สาขา Headquarter ที่เราเอามาแนะนำกันวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าถูกใจวิธีการแนะนำแบบ Pai Young Channel ขอให้ทุกคนตามไปกด Subscribe ช่องของเรากันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว bye จ้า
ชิมกาแฟแก้วนี้ อาจจะเจอความสุขที่ไม่ต้องหา แค่จิบเบาๆและปล่อยให้เวลาไหลผ่านสัมผัสความสุขง่ายๆในรสชาติที่มีมากกว่าแค่กาแฟ